Afternoon, ladies and gentlemen. My name is Bhugawin เจริญพร Nickname is Bonus. I live in the five grade. I study at อนุบาลเทศบาลตำบลกุมารไสย School. I best friend is เก้า I like to play football. Thank you, teacher. ขอบคุณครับ Afternoon. Good morning, teacher. How are you today, teacher? My name is Bhugawin เจริญพร ส่งคลิปวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พศ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ คำที่หนึ่ง D I N O S A U R Dinosaur ไดโนเสาร์ คำที่สอง D O V E Dove นกพิราบ คำที่สาม D R I N K Drink ดื่ม คำที่สี่ D R U M Drum กลอง กลอง คำที่ห้า F E E L Feel รู้สึก See you again tomorrow. Thank you, teacher. Goodbye. ขอบคุณครับคุณครู Good Good morning, teacher. How are you today, teacher? My name is Bhugawin เจริญพร ส่งคลิปวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ คำที่หนึ่ง B U D D Y Buddy เพื่อน คำที่สอง B B U A double N Y Bunny กระต่าย คำที่สาม C A N D L E candle เทียน คำที่สี่ C H double E S E cheese เนยแข็ง คำที่ห้า K N I F E knife knife มีด See you again tomorrow. Thank you, teacher. Goodbye. ขอบคุณครับคุณครู
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ